สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 เดือนมีนาคม 2567 ครับ
อาจารย์เอาไว้โอเคต้องมาอีกงานแล้วแม่มันสูงโพด
เราครับเราอยู่ที่
มันสวยไปสองฝั่งเออสั่นก็อยู่ในอาจารย์
บ้านหนองสองห้องครับตำบลหนองหัวฮีครับอำเภอพิบูลมังสาหารครับพี่น้องมาเบิ่งทีมงานออโต้6ครับ
มันซ้ำกันเด้อ โอ้ไม่มันดีเว้ยหมอลำมายืนรับผมดีเด้อ
พาไปชมอาจารย์จอยกำลังทำนะครับอาจารย์จอยกำลังมาเตอร์สวัสดีครับอาจารย์จอยครับครับโอ้ทีมงานคนรุ่นใหม่ครับพี่น้อง
โอ้ยเจ้าคือเสียงไหมไทยเลยเว้ย โอ้ยผู้ใดวะ
ครับพาดูอาจารย์จอยครับกำลังเห็นมอนิเตอร์ครับ
โอ้ยเฮ็ดอาจารย์
ครับ ครับ เฮ้ยเอาไปดูที่หน้ามิกครับ
เอาทางเดียวกันครับ
ครับครับตัวอาจารย์นักดนตรีโอ้
ทางเดียวกันครับ ไม่ทางเดียวกันเลย ทางเดียวกัน
เช็คอินการดนตรีครับ ตอนนี้เรากับสำนักงานหมอแคนเต้ยธุรกิจบันเทิงครับดู ครับ กีตาร์ชาบูครับที่เดชอุดมครับพี่น้อง อาจารย์ดนตรีกำลังสร้างเช็คครับนี่
เดี๋ยวไม่เช็คคิวอาจารย์
ครับมาดูครับ ดูการทำมอนิเตอร์ของทีมงานคนรุ่นใหม่ครับ รุ่นใหม่จังได้เบื้องหน้ามันเกิดพร้อมบัตร โอ้นี่เพราะว่ารุ่นใหม่นี่ของแท้เขา
เพื่อนสีแข่งกันบ่ เกิดคุณกับเกิดก่อนสีแข่งกันบ่
ไหน มาสร้างว่าอาจารย์ ครับพี่น้องครับให้มอนิเตอร์อ้าว
นะ นี่จังเม็ด
ใช่ไหมว่าอาจารย์ไม่มีคิวไหม ทางนี้ครับ
ครับ
โอเคครับ ก็เรื่องครับอาจารย์
พูดตัวไปบนตัวสุดท้าย
เห็นแล้วครับของหรู ครับ กระเดื่องครับมาดูที่ไมค์กระเดื่องครับจับที่ตรงกลางครับ center น่าจะวัดผมวัดในสายตาผม
ยังเอากระเรื่อง
ลูกดำเนี่ยเป็นของซีมซีนมาครับ ลูกดำนะครับ
แต่มันเป็นของฟิวเจอร์
ของฟิวเจอร์ จากนี้มานี่ประมาณอยู่65ครับ65เซนครับ
เช็คคิวไหมครับ
นี่ครับ จาก65เขาวัดมาอยู่กึ่งกลาง แถวอยู่ระดับกึ่งกลางครับนี่ตัวแน่นอนครับพี่น้อง
โอ้ก็สำคัญ
ไม่กระเด้งเข้าไปกลางนะวะอาจารย์
กลางกลางกลาง
เพิ่น
ครับพี่น้อง
ห่างระยะห่างมันหายไปไหนไปไหน
ครับวัดหน้ากลางครับมันจะมัน
15 เส้นบ่ครับ
หมายมันเศร้ากว่าหมดแล้วครับ กลางครับถ้า ตะกี้มันไป10 เส้นมันว่าเอามาอีกผมเลยวัดให้ ไปนะผมมีแต่รับเมตรวัดดิแต่ละมือตากองมือกันนี่มันก็กระสัน
เขามาหาแต่ละมือดอก เขาขี่ไป
บ่มาขีดแล้ว ดึงมาเลยก็ว่างตึบเลย
20 เส้นวันนี้นี่ เอาจากชื่อว่า20 เส้นจากนากองแม่นว่า20 เส้นหอดแล้วนี่หอดปลายฟังปลายฟังหรืออยู่กลาง
อยู่กลางให้อยู่กลางเส้นเตอร์อยู่กลาง
กลางไหม
แมนแล้ว
กลางไหม20 เส้นจากนากอง
แมนครับจากนาเหยียบมา ให้จากนาเหยียบมามันอยู่ประมาณ20 เส้นมันก็บางทีกองมัน65 เส้นเธอเส้นบางทีบางทีก็75
นับจากนากอง20 เส้นมันก็ถืออยู่แล้ว20 เส้นมือเขาก็จักอยู่แล้ว
เนี่ยฮะเขาก็ดึงมาปุ๊บ อะไรก่อนอะไรก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเบื้องหน้าของครับ
มอนิเตอร์พอดีเลยครับ
ครับ ขออนุญาตดูหน้าที่หน้ากระเดืองครับ
เอาไว้อาจารย์เอาไปบอกหรือเปล่า
ครับ
เอาเนาะ เอาอาจารย์
เดี๋ยว
ไม่มันสอดว่ามันแบบว่ามันจวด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 ไม่กระเดื่อง
เอามีไว้ก่อน
เราเปรี้ยวแล้วตอน